แบบนี้เองนะ คนรู้เรื่องนี้ถึงสำเร็จไว วันนี้ครูแม็กเอาความลับมาบอกนะคะทุกคน คุณรู้เปล่าว่าคนที่เขาทำอะไรก็สำเร็จ หรือเขาทำธุรกิจอะไรก็สำเร็จ หรือคนที่ทำออนไลน์เรื่องอะไรก็สำเร็จเนี่ย ที่พวกคุณเห็นน่ะ มันมี key เดียวเลย ความลับเดียวคือ เขาเลือกทำในสิ่งที่เขาชอบ นั่นคือ คุณต้องรู้ก่อนนะว่า คุณเลือกทำในสิ่งที่ชอบหรือยัง หรือทำตามคนอื่น เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณนะใช้เรื่องที่คุณชอบนะคะ คุณจะสามารถทำเรื่องนั้นได้ทุกวันซ้ำๆไม่มีเบื่อพูดไม่มีเลิก และทำได้แบบตลอดชีวิตคุณเลย เพราะคุณเลือกในสิ่งที่คุณทำแล้วชอบทำแล้วรักมันทำแล้วสนุกกับมัน คีย์ของความสำเร็จนะคะ จากอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเลยนะ อาจารย์ครูแม็กเองคือ คุณต้องทำสิ่งนั้นแล้วสนุก คุณต้องทำสิ่งนั้นแล้วมีความสุข นั่นแหละจะทำให้คุณได้ความสำเร็จมาแบบง่ายๆ สบายๆ และถ้าใครบอกว่านะอยากสำเร็จง่ายๆ สบายๆ และทำเรื่องที่ชอบจนเกิดเป็นนิสัยได้ทำได้แบบยั่งยืน ก็ทักเข้ามาถาม ทิศกับครูแม็กแล้วกันนะครูแม็กมีสอนเป็น private coaching นะคะ ถ้าใครอยากรู้ secret ให้ทักเข้ามาใน Line @ครูmax นะ KRUMAX แล้วเดี๋ยวเราเจอกันละกันสำหรับวันนี้ เอาความลับนี้มาบอกก่อน พวกคุณรีบเอาไปใช้กัน แล้วเลือกกันดูว่าคุณชอบอะไร แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย